อยากพี่น้องคะวันนี้อยากจะหนุนใจพี่น้องในพระธรรมฮีบรูบทที่สี่นะคะฮีบรูบทที่สี่ข้อสิบสี่ถึงข้อสิบหกนะคะ อาจารย์จะอ่านให้ฟังนะคะฮีบรูบทที่สี่ข้อสิบสี่ถึงข้อสิบหกนะคะบอกว่าเหตุฉะนั้นเมื่อเรามีมหาปุโรหิตผู้เป็นใหญ่ที่ผ่านฟ้าสวรรค์เข้าไปถึงพระเจ้าแล้วคือพระเยซูพระบุตรของพระเจ้าขอให้เราทั้งหลายมั่นคงในพระศาสนาของเราเพราะว่าเรามิได้มีมหาปุโรหิตที่ไม่สามารถจะเห็นใจในความอ่อนแอของเราได้แต่ได้ทรงถูกทดลองใจเหมือนอย่างเราทุกประการถึงกระนั้นพระองค์ก็ยังปราศจากบาปฉะนั้นขอให้เราทั้งหลายจงมีใจกล้าเข้ามาถึงพระที่นั่งแห่งพระคุณเพื่อเราจะได้รับพระเมตตาและจะได้รับพระคุณที่จะช่วยเราในขณะที่ต้องการพี่น้องคะพระวจนะในฮีบรูที่สี่ข้อสิบสี่ถึงสิบหกนั้นได้กล่าวถึงนะคะกล่าวถึงมหาปุโรหิตซึ่งเป็นใหญ่ เป็นที่ผู้ที่ผ่านฟ้าสวรรค์ไปถึงพระเจ้าก็คือพระเยซูคริสต์นั่นเองนะคะและเมื่อเราได้มีมหาปุโรหิตซึ่งเป็น ผู้กลางระหว่างเรากับพระเจ้าเรามีพระเยซูคริสต์เป็นผู้กลางระหว่างเรากับพระเจ้าเป็นมหาปุโรหิตที่เป็นแบบอย่างให้กับเรามหาปุโรหิตท่านนี้นะผู้นี้นะเป็นผู้ซึ่งพิเศษจริงๆนะคะเป็นผู้ซึ่งเห็นอกเห็นใจในความอ่อนแอเข้าอกเข้าใจเรา แม้พระองค์ถูกทดลองใจพระองค์ก็ผ่านนะพระองค์เป็นแบบอย่างพระองค์เป็นผู้ที่มี ชีวิตที่เป็นแบบอย่างเป็นผู้ที่เราจะจ้องมองเป็นผู้ที่เราจะ ให้พระองค์นั้นเป็นหลักยึดในชีวิตของเรานะเพื่อเราทั้งหลายนั้นจะเข้าใกล้พระองค์เข้าใกล้ในการที่จะมีชีวิตที่เป็นแบบพระองค์วันนี้พี่น้องคะผู้ซึ่ง เป็นปุโรหิตมหาปุโรหิตนั้นมีความมีความเข้าอกเข้าใจในความอ่อนแอของเรามีสายตาฝ่ายวิญญาณมีสายตาที่สูงส่งมีเอ่อ เอ่อเขาเรียกว่าเอ่อการมองไกลนะมีสายพระเนตรที่ยาวไกลนะมี สายตาที่มองไปจนถึงโลกหลังความตายก็คือโลกแห่งนิรันดร์วันนี้ให้เรามาใคร่ครวญและศึกษาร่วมกันในสายตาในเกี่ยวกับมหาปุโรหิตท่านนี้เนาะวันนี้อยากจะหนุนใจพี่น้องด้วยสายพระเนตรแบบพระเยซูหรือพูด ง่ายๆเป็นภาษาธรรมดาก็คือสายตาแบบพระเยซูนะคะเราอยากจะเรียนแบบหรือเราอยากจะมองทะลุทะลวงให้เหมือนสายตาของพระเยซูนะเรามาดูว่าแล้วสายตาของพระเยซูนั้นมีลักษณะอย่างไรนะคะวันนี้นะเราจะ ได้ศึกษาได้แบ่งปันพระวจนะของพระองค์นะใน ภาพรวมนั้นนะเราเห็นสายตาแบบพระเยซูสี่ห้าห้าประการด้วยกันนะคะห้าห้ารูปแบบด้วยกันนะคะอันแรกเลยนะคะสายตาแบบพระเยซูนั้นพระองค์ทรงมองเห็นคุณค่าของทุกวิญญาณสายสายตาของพระเยซูสายพระเนตรของพระองค์ตาของพระองค์นั้นมองทะลุทะลวงเห็นคุณค่าของทุกวิญญาณนะในพระธรรมฮีบรูบทที่สองข้อที่หกบอกว่ามีคำกล่าวเป็นพยานถึงเรื่องนี้ว่ามนุษย์เป็นผู้ใดเล่าซึ่งพระองค์ทรงระลึกถึงและบุตรมนุษย์เป็นผู้ใดซึ่งพระองค์ทรงระวังรักษาวันนี้พระองค์ทรงเห็นคุณค่าเรา พระองค์บอกว่าพระองค์ทรงปรารถนาให้ทุกคนนั้นรอดนะ รอดจากนรกบึงไฟเพราะว่ามนุษย์นั้นได้ทำบาปตั้งแต่ปฐมกาลของพระองค์ทรงถูกส่งมาในโลกนี้ด้วยสายพระเนตรด้วยสายตาที่มองเห็นคุณค่าของทุกวิญญาณทุกวิญญาณต้องไม่ตกนรกนะทุกวิญญาณต้องรอดนะคะนั่นเองเป็นสิ่งที่เราทั้งหลายได้ตระหนักถึงน้ำพระทัยหรือสายตาของพระเยซูคริสต์ซึ่งพระองค์ทรงมอง มนุษย์ทุกคนด้วยพระคุณด้วยการเห็นคุณค่า วิญญาณทุกวิญญาณนั้นเป็นผู้ที่มี คุณค่าในสายพระเนตรของพระเจ้าพี่น้องวันนี้เราเป็นใครอ่ะ เรา เราเป็นใครที่ที่พระองค์ทรงเห็นคุณค่าเราขนาดนั้น พระองค์ทรงเห็นคุณค่าความรอดกับของมนุษย์ทั้งปวงพระองค์เป็นต้นแบบแห่งการประกาศในพระธรรมลูกาบทที่สี่ข้อสี่สิบสามบอกว่าแต่พระองค์ตรัสแก่เขาว่าเราต้องไปประกาศข่าวประเสริฐแห่งแผ่นดินของพระเจ้าแก่เมืองอื่นด้วยเพราะว่าที่เราได้รับใช้มาก็เพราะเหตุนี้เองพระเยซูคริสต์มองเห็นคุณค่าทุกวิญญาณจึงพยายามที่จะประกาศข่าวประเสริฐประกาศเรื่องราวแห่งแผ่นดินของพระเจ้าไปยังคนมากมายเพื่อไม่ไม่อยากให้แต่ละคนนั้นตกนรกนะทุกคนนั้นจะต้องรอดพี่น้องคะวันนี้เราเป็นใครหลายครั้งเราไม่อยากประกาศหลายครั้งเรามีเหตุผลมากมายที่เราจะไม่ประกาศเราเห็นพระเยซูคริสต์เนาะมาในโลกนี้ด้วยการเห็นคุณค่าทุกวิญญาณพระองค์ประกาศ พระราชกิจของพระองค์นั้นมีการประกาศเยอะมากนะวันนี้เรามีหน้าที่ที่จะต้องประกาศด้วยนะเราเห็นแบบอย่างของพระเยซูคริสต์ในพระวจนะบอกว่าถ้าเราไม่ประกาศนั้นก็วิบัติจะเกิดขึ้นแก่เรานะบางครั้งเราก็จะทำเป็นหลงลืมนะหลงลืมพระวจนะของพระเจ้าไปนะเรายุ่งมากเราวุ่นวายมากนะคะวันนี้เมื่อพระองค์ทรงเป็นแบบอย่างสายตาของพระองค์นั้นเห็นคุณค่าของวิญญาณทุกวิญญาณวันนี้ให้เรามากลับสายตาของเราให้เป็นเหมือนพระองค์โดยการที่เราจะมองเห็นคุณค่าของทุกวิญญาณแล้วเราจะได้ประกาศนำคนเหล่านั้นมารู้จักพระองค์พี่น้องครับนอกจากนั้นแล้วเนี่ยพระเยซูคริสต์ยังมี สายตาที่ยาวไกลนะในการที่จะมองเห็นว่าวิญญาณทุกวิญญาณนั้นถ้าไม่ได้เข้ามาอยู่ในร่มพระคุณของพระองค์นั้นวิญญาณเหล่านั้นก็จะต้องพินาศนะคะเพราะฉะนั้นวันนี้พระองค์เป็นผู้หนึ่งที่เป็นแบบอย่างให้กับเราอย่างมากมายวันนี้ถ้าเราเห็นคุณค่าวิญญาณของคนทุกคนเนาะเรา การเห็นคุณค่าวิญญาณนั้นจะต้องออกมาจากจิตใจภายในของเรานะที่เรารับการเปลี่ยนแปลงแล้วว่าวันนี้เราจะเป็นเหมือนพระเยซูคริสต์เมื่อเราอยู่ในพระคริสต์เราชีวิตของเรานั้นได้ถูกสร้างใหม่แล้วจิตวิญญาณข้างในของเราได้รับการเปลี่ยนแปลงเราจะไม่ได้มองเหมือนมนุษย์ทั่วไปในโลกมองแต่เราจะมองเหมือนสายตาของพระเยซูเพื่อทุกวิญญาณนั้นจะรอดพี่น้องคะวันนี้เราเห็นคุณค่าอะไรบ้างในชีวิตของเราวันนี้ขอให้เราปรับสายตาของเราเพื่อเราจะเห็นเหมือนที่พระเยซูทรงเห็นคุณค่าของทุกวิญญาณนะคะพี่น้องคะวันนี้ขอให้เราปรับสายตาของเราด้วยเรามาดูประการที่สองนะคะพี่น้องสายตาของพระองค์นั้นมองในมิติฝ่ายวิญญาณนะคะด้วยฤทธานุภาพของพระองค์พระองค์ได้มองมองทะลุทะลวงเข้าไปในมิติฝ่ายวิญญาณความคิดของพระองค์ความเข้าใจของพระองค์นั้นสูงมากในอิสยาห์บทที่ห้าสิบห้าข้อที่เก้าบอกว่าเพราะฟ้าสวรรค์สูงกว่าแผ่นดินโลกฉันใดวิถีของเราสูงกว่าทางของเจ้าและความคิดของเราก็สูงกว่าความคิดของเจ้าฉันนั้น สิ่งนี้ทำให้เราได้เห็นถึงสายตาของพระเยซูนั้นพระองค์มองทะลุไปถึงมิติฝ่ายวิญญาณนะด้วยฤทธานุภาพของพระองค์ที่พระองค์ทรงมีนั้นพี่น้องคะวันนี้เราที่เป็นผู้เชื่อเราที่เป็นผู้นำขอให้เราได้ มองทะลุมิติในโลกนี้มิติที่ตาเห็นมิติที่สัมผัสได้ให้เรามองไปทะลุถึงมิติฝ่ายวิญญาณและสอนผู้ที่อยู่ภายใต้ของเราฝึกมองให้เหมือนที่พระเยซูคริสต์มองเพราะพระธรรมอิสยาห์บทที่ห้าสิบห้าข้อที่เก้าที่อ่านไปเมื่อสักครู่บอกว่าฟ้าสวรรค์สูงกว่าแผ่นดินโลกฉันใดนะวิถีของพระเจ้าก็สูงกว่าเราสายพระเนตรของพระองค์ความคิดของพระองค์ก็สูงกว่าความคิดของเรานั้นวันนี้เราต้องฝึกที่จะมองในสิ่งที่เป็นมิติฝ่ายวิญญาณมากขึ้นนะคะอย่ามองแต่ มิติในโลกนี้นะซึ่งถ้าเรามองแต่มิติในโลกนี้เราก็ไม่แตกต่างจากคนในโลกนี้เลยนะคะนี่เรามาอยู่ในทางของพระเจ้าเราจะต้องรับการปรับสายตาเปลี่ยนแปลงชีวิตและปรับสายตาของเราน้องครับพระองค์ทรงมองในมิติฝ่ายวิญญาณอย่างชัดเจนผ่านการ ใช้ฤทธิ์เดชของพระองค์ผ่านการที่พระองค์ได้ทรงสำแดงไม่ว่าจะเป็นแก้ปัญหาพระองค์ทรงแก้ปัญหา คนที่มาติดตามพระองค์และอาหารไม่มีนะไม่มีอาหารกินค่ำแล้วนะก็มีขนมปังห้าก้อนกับปลาสองตัวในการที่จะทำการยิ่งใหญ่นะพระองค์ไม่ได้เดือดร้อนนะเวลานั้นนะที่บรรดาสาวกบอกว่าโอ๊ยปล่อยเขากลับบ้านไปเถิดอ๋อให้เขาไปหากินเอาเองเราไม่มีอะไรจะเลี้ยงเขาพี่น้องมิติฝ่ายวิญญาณที่ปรากฏในเวลานั้นผ่านขนมปังห้าก้อนกับปลาสองตัวและทำให้เห็นความยิ่งใหญ่ของพระเจ้าพระองค์มองอย่างผู้ที่ ทะลุทะลวงนะพี่น้องคะถ้าวันนี้เรามีมิติฝ่ายวิญญาณเราสามารถมองทะลุทะลวงในมิติฝ่ายวิญญาณเราจะไม่มีความวิตกกังวลเลยนะเราจะวางใจในพระเจ้าทุกสถานการณ์เพราะพระองค์ทรงสถิตอยู่กับเราฤทธานุภาพของพระองค์ก็อยู่กับเรานะในเหตุการณ์ที่เปโตรนะคะพระองค์ชวนเปโตรลงทอดอวนนะในพระธรรมที่เราได้อ่านไปมากได้หลายเที่ยวแล้วนั้นเราได้เห็นถึงภาพของการอัศจรรย์ที่เกิดขึ้นนะการรักษาโรคการรักษาคนตาบอดคนโรคเรื้อนการขับผีนะพี่น้องคะวันนี้เราได้เห็นภาพของมิติฝ่ายวิญญาณที่พระเยซูคริสต์นั้นเป็นแบบอย่างให้กับเราพระองค์ทรงอยู่ในสองมิตินะในมิติฝ่ายโลกในมิติฝ่ายวิญญาณในฝ่ายโลกพระองค์ก็ทำอย่างเต็มที่เป็นแบบอย่างชีวิตมากมายและในมิติฝ่ายวิญญาณพระองค์ก็ทรงสำแดงให้เราทั้งหลายเห็นแม้เราไม่ได้เป็นสาวกอยู่ในเวลานั้นแต่เราได้อ่านในพระวจนะของพระเจ้าเราเห็นทุกสิ่ง ทุกอย่างในพระคัมภีร์เราเห็นว่านั่นคือสิ่งที่พระองค์ได้ทรงกระทำการยิ่งใหญ่ในมิติฝ่ายวิญญาณพี่น้องคะเราวันนี้เราจำเป็นต้องเรียนรู้ที่จะเข้าใจในมิติฝ่ายวิญญาณมากกว่ามิติฝ่ายโลกนี้ซึ่งเป็นสิ่งสำคัญและเป็นสิ่งจำเป็นนะมากกว่ามิติในโลกนี้เพราะมิติฝ่ายวิญญาณนั้นจะเป็นตัวชักนำให้เราไปถึงแผ่นดินสวรรค์ของพระองค์วันนี้ให้เราเรียนรู้ผ่านฤทธานุภาพของพระเจ้าผ่านทางความเชื่อของเราขอพระเจ้าเพิ่มพูนความเชื่อของเรามากขึ้นน้องคะวันนี้คริสตจักรนั้นเราจะส่งเสริมนะเราจะควรจะส่งเสริมคนให้มองในมิติฝ่ายวิญญาณมองทะลุทะลวงไปในฝ่ายวิญญาณมากกว่ามองในฝ่ายกายภาพมองว่าจะกินอะไรจะอยู่ยังไงแต่มองไปว่าเออชีวิตนิรันดร์นั้นจะไปถึงไหนวันนี้คริสตจักรนั้นจะต้องส่งเสริมให้คนมีความเชื่อมากขึ้นมีประสบการณ์กับพระองค์มากขึ้น มีชีวิตที่วางใจในพระเจ้ามากขึ้นคริสตจักรนั้นจะต้องส่งเสริมให้คนมีความเข้าใจเข้าถึงฤทธานุภาพของพระเจ้าและเราจะเห็นว่าผู้คนหรือ คนในคริสตจักรของเรานั้นจะ วางใจในพระเจ้ามีชีวิตที่ เข้มแข็งเราจะไม่ต้องเผชิญปัญหาคนทิ้งโบสถ์คนทิ้งพระเจ้าเลยเพราะว่าเขาได้เข้าถึงสภาวะของมิติฝ่ายวิญญาณพี่น้องคะให้คนเข้ามาถึงชีวิตที่เต็มไปด้วย การรับพระคุณของพระเจ้าต่อการไถ่ที่พระองค์ทรงไถ่เราเนาะการพระคุณพี่น้องพระคุณนั้นมองไม่เห็นเนาะมองมองด้วยตาไม่เห็นว่า พระคุณพระคุณมันเป็นยังไงหน้าตาเป็นยังไงเอาพี่น้องหลายครั้งพี่น้องก็มองแต่พระพรเนาะพระคุณนั้นก็เหมือนกับว่าจะเอาไว้ก่อนนะเพิกเฉยทำเป็นลืมแท้ที่จริงพระคุณนั้นยิ่งใหญ่กว่าพระพรหลายหลายร้อยหลายพันเท่าให้เขามองทะลุมิติไปถึงพระคุณที่พระองค์ทรงให้แก่เขานั้นนี่คือในมุมมองที่สองนะคะในมุมมองที่สามนะคะพี่น้องพระองค์ทรงมองเห็นความอ่อนแอและเห็นธรรมชาติบาปของมนุษย์ อันนี้เป็นสิ่งที่สำคัญมากต่อเราทั้งหลายที่เป็นผู้รับใช้พระเจ้าเนาะเราเห็นภาพพระเยซูนั้นพระองค์ทรงถ่อมใจทรงให้อภัยทรงเข้าใจในภาวะของมนุษย์ทั้งหลายนะพระองค์ทรงโอ ในในพระวจนะที่เราอ่านไปเมื่อสักครู่นั้นพระองค์บอกว่าพระองค์ เราไม่ได้มีปุโรหิตที่ไม่สามารถจะเห็นใจในความอ่อนแอของเรา แต่พระองค์ก็ทรงถูกทดลองใจ แสดงให้เห็นว่าพระองค์นั้นเข้าใจและ ลึกซึ้งนะตระหนัก ถึงความอ่อนแอของเรา ในพระวจนะพระธรรมลูกาบทที่ยี่สิบสามข้อสามสิบสี่ นะคะวันที่พระเยซูคริสต์นั้นถูกตรึงและพระองค์ใกล้จะสิ้นพระชนม์นะประโยคที่พระองค์ทรงกล่าวนั้นบอกว่า พระองค์ทรงอธิษฐานว่าโอพระบิดาเจ้าข้าขอโปรดอภัยโทษเขาเพราะว่าเขาไม่รู้ว่าเขาทำอะไรเขาก็เอาฉลองพระองค์จับฉลากแบ่งปันกันในวาระที่พระองค์จะสิ้นพระชนม์นั้นพระองค์ยังมีน้ำพระทัยที่เข้าใจนะในความผิดบาปในความอ่อนแอนะในการที่ไม่รู้นะในความไม่รู้ของคนที่ทำร้ายพระองค์นั่นนั่นคือน้ำพระทัยนั่นคือสายพระเนตรแบบพระองค์ที่ทำให้ให้เราได้ เข้ามาเรียนรู้พี่น้องวันนี้ เราทั้งหลายนั้นในฐานะที่เป็น ผู้รับใช้น้องคะวันนี้ขอให้เรานั้นได้เข้าใจลูกแกะของเรามากขึ้นเข้าใจคนที่อยู่ภายใต้เรามากขึ้น หลายครั้งเราเราอาจจะผ่าน เราอาจจะผ่านปัญหาอุปสรรคมาละหลายครั้งเราอาจจะรู้สึกว่าเราโอเคละนะแต่เราก็กลับไปมองคนเหล่านั้นว่าโอ้ทำไมเธอทำไม่ได้แค่นี้ก็ทำไม่ได้แหมไม่เห็นจะเป็นเรื่องใหญ่เลยทำไมเธอไม่ไม่ได้เรื่องนะบางทีเราก็อาจจะมองมองเขาแบบผิดนะแต่เมื่อเรามาเห็นภาพของพระเยซูคริสต์พระองค์เป็นถึง พระเจ้า เป็นผู้ซึ่งเข้าใจในความอ่อนแอในความล้มเหลวในความผิดบาปของมนุษย์ในพฤติกรรมที่แสดงออกมาเพราะว่าเขามีธรรมชาติที่อ่อนแอเขาไปไม่ถึงไปไม่ถึงที่เราไปพี่น้องเราไปถึง ระดับหนึ่งแล้ว คนที่อยู่ภายใต้เราอาจจะยังตามเรามาไม่ถึงอาจยังมาไม่ถึงที่เราอยู่ที่เรายืนอยู่นั้นเรามีหน้าที่เข้าใจเขายื่นมือออกไปจูงเขานะดึงเขาฉุดเขาขึ้นมาไม่ใช่เราจะไปทับถมเขาไปกล่าวว่าให้เขาเนาะสิ่งที่พระเยซูเป็นสิ่งที่พระองค์ทรงทำนั้นประทับใจพี่น้องประทับใจพระเจ้ารู้สึกว่าโอ้พระเจ้าพระองค์ทรงเป็นถึงพระเจ้าผู้ยิ่งใหญ่สูงสุดพระองค์ทรงเข้าใจมนุษย์พระองค์ทรงเข้าใจความอ่อนแอของเราขนาดนี้เลยหรือนั้นหลายครั้งเราทำบาปเราทำบาปกับพระเจ้าเราทับถมเรามองคนที่อ่อนแอเรามองคนที่ทำบาปอยู่เนืองๆเราว่าทำไมทำไมเธอไม่ไม่เป็นอย่างฉันทำไมเธอไม่ผ่านทำไมเธอถูกลองใจเธอถูกทดสอบความเชื่อเธอล้มเหลวอีกละ พี่น้องอันนี้เป็นจุดหนึ่งที่เราจะต้องยกใจของเราแล้วก็ปรับ มุมมองของเราใหม่เอเมนไหมคะพี่น้องคะวันนี้เราอย่าไปเรียกร้องให้ใครๆมาเข้าใจเราแต่เราจะต้องหันไปเข้าใจผู้อื่นมากขึ้นนั่นคือสิ่งที่พระเยซูสอนเราในข้อนี้ข้อสี่นะคะพี่น้องประการที่สี่รองสุดท้ายนะคะพระเยซูนั้นมีสายตาที่มองเห็นเป้าหมายที่ชัดเจนพระองค์มีเป้าหมายชัดเจนพระองค์มาในโลกนี้พระองค์มีเป้าหมายที่ชัดเจนและพระองค์ก็ทำให้เป้าหมายนั้นสำเร็จผ่านการเทศนาสั่งสอนนะก่อนที่พระองค์จะ ขึ้นสู่กางเขนพระองค์เทศนาสั่งสอนในทุกที่ทุกแห่งทุกเวลาที่พระองค์ทรงไปและงานของพระองค์นั้น มุ่งไปสู่เป้าหมายจริงๆพี่น้องไม่ได้ไปเสียเวลากับสิ่งอื่นๆเลยนะในชีวิตของพระองค์ในตลอดเวลาสามสิบสาม สามสิบสามปีกว่าที่อยู่ในโลกนี้เราได้เห็นการทำพันธกิจการทำภารกิจที่รับมอบหมายมาอย่างสัตย์ซื่อนะไปที่ไหนก็เทศนาไปที่ไหนก็สั่งสอนไปที่ไหนก็วางมือรักษาโรคแก้ไขปัญหาให้กับคนนะสอนคนด้วยวิธีของพระองค์วิธีสอนของพระเยซูคริสต์ก็ไม่เหมือน อาจจะไม่เหมือนกับเราด้วยนะคะพระองค์สอนด้วยวิธีทำให้ดูค่ะพี่น้องทำให้ดูไม่ได้สอนมากมายด้วยปากนะสอนทำให้ดูนะหลายครั้งก็ใช้คำพูดนะอุปมาอุปไมยแต่สิ่งที่เห็นมากๆก็คือทำให้ดูนะคะสาวกที่ติดตามไปนั้นก็เห็นหมดว่าพระองค์ทำอะไรด้วยฤทธานุภาพของพระองค์และผลที่เกิดขึ้นมันเป็นอย่างไรเราตื่นเต้นมากมายนะคะนั่นนั่นคือสิ่งที่พระเยซูคริสต์ทรงทำเพราะพระองค์ทรงมีเป้าหมายที่ชัดเจนนะพระองค์ทรง วางรากฐานนะของคริสตจักรด้วยการสร้างสาวกสร้างสาวกของพระองค์และให้สาวกนั้นออกไปประกาศออกไป วางรากฐานคริสตจักรเราจึงมีรากฐานที่มั่นคงนะในคริสตจักรนะคะเราจึงเห็นในพระธรรมกิจการเนาะเราเห็นการงานของพระเยซูคริสต์นั้นได้ขยายออกไปผ่านทางสาวกผ่านทางผู้เชื่อ นะทำให้งานของพระองค์นั้นขยายจนกระทั่งถึงวันนี้พี่น้องพอมาถึงมือของเรานั้นเราจะทำอะไรบ้างสำหรับการขยายอาณาจักรของพระเจ้าพี่น้องเราจะไม่ยอมให้เรื่องราวของพระเจ้าหรืองานของพระเจ้านั้นสะดุดอยู่ที่มืออยู่ที่ตัวของเราแต่เราจะทำหน้าที่ต่อไปนะเราเห็นพระธรรมกิจการมากมายที่ทำให้เราตื่นเต้นแต่วันนี้เราเองก็จะเห็นพระธรรมกิจการสองในชีวิตของเราในคริสตจักรของเราด้วยเอเมนไหมคะพี่น้องวันนี้พระองค์ทรงมีเป้าหมายพระองค์ก่อนที่พระองค์จะทรงไถ่ บาปบนกางเขนก่อนที่พระองค์จะทรงสิ้นพระชนม์บนกางเขนนั้นพระองค์ล้วนแต่ ทำพันธกิจของพระองค์จากเป้าหมายที่ตั้งไว้โดยมาในโลกนั้นมีเป้าหมายที่ชัดเจนและพระองค์จดจ่ออยู่ที่เป้าหมายของพระองค์ ที่มาในโลกนี้คือการที่จะไถ่บาปให้กับมนุษย์โดย จดจ่ออยู่ที่ชีวิตนิรันดร์ของมนุษย์ทั้งปวงแต่พระองค์ปรารถนา ในการที่จะให้มนุษย์ทั้งปวงนั้นเข้าสู่ ชีวิตนิรันดร์พระองค์รักษาเป้าหมายของพระองค์พระองค์รักษาพระประสงค์ของพระบิดาเราจะได้ยินคำพูดอยู่ตลอดเวลาว่าเราทำตามพระทัยเราทำตามสิ่งที่พระบิดาทรงใช้เรามาพระองค์จะใช้ประโยคนี้ตลอดเวลาพระองค์รักษาเป้าหมายพระองค์มีความมุ่งมั่นตั้งใจมีความจริงจังจริงใจไม่เคยเสียเวลาไม่เคยปล่อยตัวไม่เคยสนุกสนานไปกับสิ่งต่างๆที่เรา สิ่งเร้าต่างๆที่มาจากโลกนี้แน่นอนพี่น้องในในสมัยพระเยซูเนี่ยเราก็เห็นนะคะว่ามันไม่ใช่ว่าโอ้ในสมัยพระเยซูไม่มีสิ่งสนุกสนานนะพี่น้องย้อนไปสมัยปฐมกาลเราเห็นภาพของโลดพี่น้องโลดยังไปนั่งอยู่ที่ประตูเมืองยังดูการละเล่นสนุกสนานเลยเนาะ สมัยพระเยซูเนาะผ่านมาตั้งหลายหลายพันปีเราก็ต้องคิดเราเราเชื่อว่ามันจะต้องมี สถานการณ์ที่มีความสนุกสนานบันเทิงแต่เราไม่เคยเห็นนะพระเยซูไปนั่งอยู่ตรงนั้นหรือไปสนุกสนานบันเทิงปล่อยตัวไปตาม ความสนุกสนานปล่อยตัวไปตามใจชอบนะวันนี้เราถูกล่อลวงมากน้องพี่น้องเราเสียเวลามากเราปล่อยเนื้อปล่อยตัวหลายครั้งเราก็สนุกสนานบันเทิงนะคะถามว่าผิดไหมมันก็คงไม่ผิดนะคะพี่น้องพระเจ้าก็ให้เรามีวาระแห่งการสนุกสนานบันเทิงบ้างนะแต่ว่ามันไม่ใช่ทั้งหมดของเวลาที่เรามีไม่มากนะบางครั้งเราเราอาจจะเผลอไผลไปนะด้วยสังคมโซเชียลมีเดียปัจจุบันนี้ก็รุนแรงนะคะแล้วก็ เร่งเร้านะเพราะมารซาตานก็รู้ว่าเป็นวาระสุดท้ายมารก็เร่งนะออกแพลตฟอร์มต่างๆออกเกมต่างๆออกอะไรต่างๆให้เราเสียเวลากับสิ่งเหล่านี้มากมายดังนี้หมอเจ้าค่ะเรารู้ว่าพระเยซูคริสต์มีเป้าหมายชัดเจนวันนี้ขอให้เรากลับเป้าหมายของเราให้ชัดเจนเหมือนพระองค์พระองค์ตระหนักว่าพระองค์มีเวลาน้อยและพระองค์มีเวลาแค่สามสิบสามปีน้องเราวันนี้เราก็คงไม่ได้มีเวลามากไปกว่าพระองค์เวลาที่เหลืออยู่ของเราก็คงไม่มากไปกว่าพระองค์แน่นอนนะคะและประการสุดท้ายนะคะประการที่ห้าประการที่ห้า พระองค์มองเห็นคุณค่าของเรา นะพระองค์มองเห็นคุณค่าของเรานะในข้อที่ห้าต่างจากข้อที่หนึ่งนะคะข้อที่หนึ่งนั้นพระองค์เห็นคุณค่าทุกวิญญาณแต่ในข้อที่ห้านั้นหมายถึงมองเห็นคุณค่าของเราเราในที่นี้ก็คือข้าพเจ้าแล้วก็พี่น้องทุกท่านนะคะผู้เชื่อทุกคนนะคะพี่น้องพระองค์เห็นคุณค่าของเราพระองค์ทรงเรียกเรา พระองค์เชื่อว่าฤทธิ์อำนาจของพระองค์มีมากเพียงพอสำหรับเราที่จะเปลี่ยนแปลงเราที่จะทำให้เรานั้นทำตามสิ่งที่พระองค์คาดหวัง พระองค์เห็นคุณค่าเราพระองค์มองเห็นศักยภาพมองเห็นชีวิตของเราว่าพระองค์จะใช้ได้เอเมนไหมคะพี่น้องพระองค์เชื่อว่าฤทธิ์เดชของพระองค์เปลี่ยนแปลงเราได้พระองค์เชื่อว่าเมื่อพระองค์เรียกเรามาแล้วเนี่ยเราทำได้ให้เราทำภารกิจของพระองค์ทำภารกิจของพระองค์ให้เราเปิดกลุ่มตรงนั้นเปิดกลุ่มตรงนี้ให้เราทำหน้าที่โน้นหน้าที่นี้ให้เราเป็นศิษยาภิบาลให้เราเป็นอาจารย์ให้เราเป็นผู้เผยพระวจนะให้เราเป็นผู้ประกาศข่าวประเสริฐให้เราเป็นอัครทูตเราทำได้เนาะพระองค์มองทะลุเราว่าเราทำได้นี่คือสิ่งสำคัญเมื่อเราถูกเรียกมาพี่น้องอย่าคิดว่าโอ้เราจับพลัดจับผลูบังเอิญเข้ามาอยู่ในการทรงเรียกของพระองค์โดยที่เราอาจจะงงๆอยู่ไม่พี่น้องไม่พระองค์ทรงเรียกเรามาเพราะพระองค์มองเห็นคุณค่าและเชื่อมั่นว่าไม่ผิดตัวแน่นอนเรียกเรามาไม่ผิดแน่นอนนะวันนี้อยู่ที่ว่าเราจะตอบสนองอย่างไรเท่านั้นเองค่ะพี่น้องการทรงเรียกของพระองค์การเห็นคุณค่าเราชัดเจนในสายตาของพระเยซูอยู่ที่ว่าเราจะตอบสนองพระองค์มากน้อยแค่ไหนนั่นอยู่ที่เราละพี่น้องคะวันนี้อยากอยากให้ถ้อยคำของพระองค์ตรงนี้เนี่ยกระตุ้นเราเราให้เราตอบสนองพระองค์อย่างถูกต้องว่าแท้ที่จริงพระองค์มองทะลุว่าเราทำได้นะสิ่งที่เราบอกว่าเราทำไม่ได้นั้นไม่ใช่มาจากพระเยซูแน่นอนนะมาจากตัวเราหรือมาจากซาตานที่มันอาจจะใช้ช่องในความบกพร่องของเราหรือช่องว่างในชีวิตของเรา มาตอบโต้พระองค์พี่น้องพระองค์มองเห็นศักยภาพของเราและเมื่อพระองค์ทรงเรียกเรามาพระองค์จะประทานของประทานให้กับเราอีกเห็นไหมคะพี่น้องเยอะมากเลยนะที่จะทำให้เราทำงานของพระองค์นั้นพระองค์มองว่าเราสามารถรับการสร้างชีวิตรับนิมิตของพระองค์รับพระมหาบัญชาของพระองค์รับหัวใจของพระเยซูคริสต์รับ ใน สภาพที่พระองค์ทรงใช้เรานั้นได้แน่นอนและพระองค์เชื่ออีกอย่างหนึ่งครับพี่น้องเชื่อว่าเราเกิดผลค่ะเอเมนค่ะพี่น้องเชื่อว่าเราเกิดผลในการทรงเรียกของพระองค์พระองค์บอกว่าพระองค์ทรงเรียกเราทรงเลือกเราและแต่งตั้งเราให้ไปเกิดผลและผลที่เกิดขึ้นนั้นจะถาวรคงอยู่พี่น้องวันนี้ให้เราปรับมุมมองของเราใหม่นะในการรับใช้พระเจ้าในการดำเนินชีวิตอยู่กับพระองค์พี่น้องเราเป็นทหารเอกของพระเยซูเนาะวันนี้พระองค์คาดหวังเราเราที่จะ มองเหมือนพระองค์ สายตาแบบพระองค์ไม่ผิดพลาดแน่นอนวันนี้ให้สายตาของเรานั้นถูกยกขึ้นให้เข้าสู่มาตรฐานสายพระเนตรของพระเยซูให้ได้เพราะพระองค์นั้นเป็นพระเจ้าผู้ทรงพระชนและทรงควบคุมและครอบครองอยู่เหนือทุกสิ่งทุกอย่างรวมทั้งชีวิตของเราด้วยวันนี้ขอให้เราปรับมุมมองขอให้เราเชื่อมั่นในการทรงเรียกในสายตาของพระองค์มองเราไม่ผิดค่ะพี่น้องพระองค์มองเราไม่ผิดผิดอยู่ที่ว่าถ้ามันจะผิดก็คือผิดที่เราในการตอบสนองในการที่เราเพิกเฉยในการที่เราเอ่อเดี๋ยวก่อนเอาเดี๋ยวค่อยไปเดี๋ยวค่อยทำเดี๋ยวค่อยรับใช้เดี๋ยวค่อยตอบสนองเดี๋ยวเรากำลังอยู่ในอาชีพการงานอยู่ในงานของเรายังอยู่ในหลายสิ่งหลายอย่างที่เป็นพันธนาการวันนี้ให้เราหลุดจากสิ่งเหล่านั้นและมองไปที่พระองค์ว่าวันนี้สายตาของพระองค์นั้นมองเราสายตาของพระองค์มองคนในโลกนี้สายตาของพระองค์นั้นมีเป้าหมายสายตาของพระองค์นั้นเป็นสายตาที่เราทั้งหลายจะต้องเลียนแบบและไปให้ถึงสายตาแบบนั้นให้เราอธิษฐานด้วยกันสาธุการพระบิดาขอพระเจ้าทรงนำให้เราจะรับการปรับสายตาปรับมุมมองใหม่ที่เราจะเห็นของพระองค์เป็นแบบอย่างที่พระองค์ได้ทรงกระทำในโลกนี้เป็นแบบอย่างที่เห็นความสำเร็จมากมายในโลกนี้ด้วยเวลาที่ไม่มากของพระเยซูคริสต์วันนี้เราเองก็เหลือเวลาไม่เยอะแล้วในชีวิตของเราขอให้เราทั้งหลายจะมีมุมมองเหมือนพระองค์จะมีมุมมองที่ถูกปรับแล้วขอพระองค์สร้างเราใหม่ขอพระองค์ปรับมุมมองให้กับเราให้สายตาของเราจะเป็นสายตาในมองในมิติฝ่ายวิญญาณสายตาที่เห็นคุณค่าสายตาที่เห็นความอ่อนแอของผู้คนสายตาที่เห็นคุณค่าทุกวิญญาณและมองเห็นการทรงเรียกของพระเจ้าในชีวิตของเราเพราะพระองค์ทรงคาดหวังพระองค์ทรงรู้ว่าเราจะตอบสนองพระองค์จะเป็นผู้ที่เกิดผลได้ขอให้เราตอบสนองพระองค์อย่างเต็มร้อยเต็มที่เต็มกำลังอย่าให้เราทั้งหลายนั้นเพิกเฉยหรือชะลออยู่อย่าให้เรายังมีสิ่งอื่นที่จะเป็นอุปสรรคปัญหาในชีวิตของเราที่จะเป็นเหตุเหตุผลจอมปลอมที่เราจะไม่ตอบสนองพระองค์นั้นอย่าให้เป็นเช่นนั้นเลยพระองค์เจ้าข้าขอพระเจ้าอวยพรเราขอพระเจ้าเจิมเราให้เราไปเกิดผลให้เราเป็นคนแห่งการเกิดผลให้เราเป็นผู้ที่พระองค์ทรงพอพระทัยและพระองค์จะทรงพอพระทัยในชีวิตของเราในวันสุดท้ายเราจะยืนอยู่ต่อพระพักตร์ของพระเจ้าพระองค์จะทรงยิ้มให้กับเราพระองค์จะพอใจเราและพระองค์จะทรงรู้จักเราพระองค์จะทรงนำพาเราตลอดไปถึงนิรันดร์พระบิดาเจ้าเราขอบพระคุณและมอบซึ่งกันและกันไว้กับพระองค์ขอพระเจ้าอวยพระพรพี่น้องที่เข้ามาที่จะได้รับกำลังจากพระองค์และมีชีวิตกับพระองค์มั่นคงจำเริญขึ้นในองค์พระผู้เป็นเจ้าสืบไปเราขอขอบพระคุณและมอบซึ่งกันและกันไว้กับพระองค์ในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้าอาเมนขอพระเจ้าอวยพรที่ทุกท่านนะคะ